นากอหมู่ที่6ตำบลจอเบาอ,อเภอยี่งอจัังหวดนราธิวาสอยู่ห่างจากอเภอ6กิโลเมตรและห่างจากจังหวัด15กิโลเมตรประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรทำสวนยางพาราและรับจ้างทั่วไปตั้งแต่ปี2555เกษตรกรประสบปัญหาราคาผลผลิตตกตำ่ำจึงเกิดการรวมกลุ่มเพื่อหาอาชีพเสริมให้กับครัวเรือน จึงจัดตั้งเป็นกลุ่มขึ้นโดยใช้ชื่อว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากอจัดตั้งเมื่อวันที่1กรกฎาคม2,555สมาชิกจำนวน20รายโดยเริ่มจากการแปลรูปผลผลิตที่มีในชุมชนเช่นการทำทุเรียนกวนกล้วยตากและที่หมู่บ้านมีลูกหยี่มากกลุ่มจึงนำมาแปลรูปและพัฒนาอย่างต่อเนื่องปัจจุบนันถือเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่ม ที่สามารถสร้างรายได้จากภูมิปัญญาของคนในชุมชนค่ะดิฉันนาะงอรุณิยะโยเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร,ร,กรบ้านานากอค่ะจุดเด่นของบ้านานากอก็คือมีลูกหยีเป็นผลไม้อัตลักษณ์ประจําถิน่นค่ะจึงมีการขยายผลต่อยอดนําภูมิปัญญามาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสินค้าของกลุ่มปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร,ร,กรบ้านานากอ มีหลากหลายชนิดอย่างเช่นลูกหยีสดไม่เก็บเปลือกลูกหยีสดเก็บเปลือกส้มแขกตากแห้งลูกหยีควนแบบไร้เมล็ดลูกหยีควนแบบไร้เมล็ดแบบผสมน้ำผึ้งลูกหยีคุกน้ำตาลและน้ำลูกหยีและที่เป็นที่นิยมได้แก่ลูกหยีควนแบบไร้เมล็ดผสมน้ำผึ้งกันด้านการจัดการสถานที่มีการจัดการอาคารสถานที่ผลิตให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานมีความสะอาดเรียบร้อย สะดวกในการใช้งานการแต่งกายตามข้อกำหนดของการปฏิบัติงานด้านการใช้เทคโนโลยีได้มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในกระบวนการผลิตและแปรรูปยกระดับมาตรฐานการผลิตสามารถผ่านการรับรองมาตรฐานต่างๆโดยกลุ่มมีเครื่องมือและอุปกรณ์เช่นโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ตู้อบรมร้อนเครื่องกระท่อเปลือก เครื่องีสูญญากาศเครื่องอัดฟ้ากระป๋องแบบสุญญากาศด้านกระบวนการผลิตมีการจัดการกระบวนการผลิตที่มีขั้นตอนมีระบบจัดการเพื่อความสะดวกในการนำผลผลิตมาใช้ในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์โดยคำนึงถึงความสะอาดทุกขั้นตอนการผลิตสมาชิกปฏิบัติงานตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากอเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรต้นแบบของอำเภอยี่งอซึ่งจากการที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากอมีการบริหารจัดการทั้งบุคคลสถานที่และผลิตภัณฑ์จนสามารถทําให้มีการบริหารจัดการกลุ่มอยู่ในการประเมินศักยภาพในระดับดีได้แผนในอนาคตสำนักง,งานเกษตรอำเภอยี่งอร่วมกับกลุ่มจะพัฒนาส่งเสริมและขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่ม และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนจนสามารถบริหารจัดการกลุ่มเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อสร้างรายได้และลอยยิ้มให้กับครัวเรือนเกษตรกรและชุมชนให้อยู่ดีมีสุขได้อย่างยั่งยืนตลอดไปการดำเนินง,งานของกลุ่มสามารถสร้างรายได้เสริมจากการทำการเกษตรหลักสืทบทอดและพัฒนาภูมิปัญญา เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์มีความโดดเด่นสอดคล้องกับชุมชนเกิดการจ้างงานส่งผลให้ครอ,อบครัวมีความอบอุ่นชุมชนอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน <พอ S 2>